เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยหลังนี้ขายเพียง 999,990 บาทนะครับเลขสวยๆขายต่ำกว่าราคาประเมินครับประเมินได้ 1,300,000 เลย แต่ขายเพียง 999,000 นะครับ ตัวบ้านภายในยังสวยครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ตกแต่งอย่างดี สวยๆครับไม่โทรมบ้านพร้อมอยู่เป็นบ้านเดี่ยวพื้นที่กว้างขวางถึง 99 ตารางวาเลยนะครับ เอกสารโฉนดพร้อมโอน ตกแต่งอย่างดีผ้าม่านสวยหรูทั้งหลังโฉนดครุฑแดงครับถูกต้องครบถ้วนรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงาม มีพื้นที่เหลือรอบบ้านครับมีโรงจอดรถให้พร้อม สวยทั้งภายนอกภายในครับ ตัวบ้านขนาด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำครับ แปลงนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูฐานที่จริงกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย นัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยทำเลดีด้วยครับหลังนี้ใกล้มหาลัยราชภัฏวิทยาเขตสามพร้าวเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างศูนย์อนามัย 3 กิโล ห่างตลาดนัด 2 กิโลครับ ห่างจากตลาดกลางสามพร้าว 3 กิโล จากโรงเรียนหนองคอนแสนแค่ 200 เมตรเท่านั้นนะครับ ไม่เปลี่ยวครับ มีเพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่แออัดนะครับ พื้นที่กว้างโปร่งโล่งสบาย สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ